ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานพาหนะทางยุทธวิธีแบบละเอียด เข้าใจง่ายและตรงประเด็นสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูหนึ่งในขีปนาวุธที่เป็นที่จับตามองในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Pukguksong-1 ซึ่งเป็นขีปนาวุธแบบยิงจากเรือดำน้ำที่พัฒนาโดยประเทศเกาหลีเหนือ ขีปนาวุธ Pukguksong-1 หรือชื่อภาษาเกาหลีว่าบักเจลซองลบหนึ่งถูกเปิดตัวครั้งแรกในช่วงปี สองพันสิบห้า แต่ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการปรับปรุงพัฒนาหลายด้าน ทำให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นทั้งในเรื่องของระยะยิง ความแม่นยำ และระบบควบคุมการยิง หนึ่งในจุดเด่นของ Pukguksong-1 คือความสามารถในการยิงจากเรือดำน้ำ ทำให้การตรวจจับยากขึ้นซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญขององค์การป้องปรามทางนิวเคลียร์ปกติแล้วขีปนาวุธแบบนี้จะถูกบรรจุไว้ในท่อยิงบนเรือดำน้ำ แล้วยิงออกมาจากใต้น้ำอย่างเงียบๆจากนั้นเมื่อขึ้นมาสู่ผิวน้ำแล้วก็จะเริ่มกระบวนการปล่อยจรวดเข้าสู่วงโคจรตามเป้าหมาย เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า มีการอัปเกรดระบบนำทางด้วยเทคโนโลยี Inertial Guidance ที่ทันสมัยมากขึ้นโดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์แบบบูรณาการ ทำให้การคำนวณเส้นทางมีความแม่นยำสูงแม้จะไม่มีระบบ จี พี เอส ช่วยเหลือซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จำเป็นอย่างมากสำหรับประเทศที่ถูกจำกัดการเข้าถึงระบบนำทางจากภายนอก ด้านระยะยิงนั้นข้อมูลในปี สองพันยี่สิบห้า ระบุว่า Pukguksong-1 สามารถยิงได้ไกลประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรเพิ่มขึ้นจากเวอร์ชันเดิมเล็กน้อย และสามารถพกหัวรบได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ โดยหัวรบขนาดเล็กจะช่วยให้ยิงได้หลายลูกจากเรือดำน้ำลำเดียวกันซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพในการโจมตีแบบหอไล่จุดในเวลาเดียวกัน ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยโครงสร้างคอมโพสิตน้ำหนักเบา แต่มีความแข็งแรงสูงจึงช่วยให้การปล่อยจากท่อใต้น้ำทำได้รวดเร็วและมีความเสถียรมากขึ้น ตัวท่อขับดันของจรวดเป็นระบบ สอง ตอน Two Stage Solid Fuel โดยใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบพัฒนาใหม่ที่มีอัตราการเผาไหม้ต่อวินาทีสูง ในแง่ของราคานั้นแม้จะไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดจากทางการเกาหลีเหนือแต่การประเมินจากแหล่งข่าวทหารระหว่างประเทศคาดว่า ราคาต่อหนึ่งลูกของ Pukguksong-1 ปี สองพันยี่สิบห้า น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งเทียบเท่ากับประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทย ราคาดังกล่าวถือว่าไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับขีปนาวุธจากชาติมหาอำนาจอื่นๆ อย่างเช่น Trident ไอ ไอ ของสหรัฐอเมริกาที่มีราคาสูงกว่า สามสิบ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกจุดประสงค์ของ Pukguksong-1 คือเพื่อเป็นระบบขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์สำหรับประเทศที่ต้องการการป้องปรามอย่างมีประสิทธิภาพในงบประมาณจำกัด ในปี สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่าเกาหลีเหนือได้ทดสอบการยิง Pukguksong-1 หลายครั้งจากเรือดำน้ำชั้นซินโพคลาสซึ่งเป็นเรือดำน้ำรุ่นใหม่ที่สามารถบรรจุขีปนาวุธได้หลายลูกในคราวเดียว การยิงทดสอบล่าสุดแสดงให้เห็นว่าระบบสามารถตอบสนองได้รวดเร็ว และการควบคุมหัวรบในระหว่างการพุ่งเข้าสู่เป้าหมายก็มีเสถียรภาพสูงมาก ถึงแม้จะเป็นขีปนาวุธที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศ NATO หรือผู้ผลิตระดับโลก แต่ Pukguksong-1 ก็ถือเป็นตัวแทนของเทคโนโลยีทางทหารที่ประเทศเล็กๆ สามารถพัฒนาได้ด้วยตัวเอง ทั้งหมดนี้ทำให้ Pukguksong-1 ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอาวุธที่น่าจับตามองไม่ใช่แค่ในแง่ขององค์การป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตัวเองทางเทคโนโลยีในยุคที่โลกกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอน หากคุณชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Trend ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า